หรือจะมีข่าวดีนางเอกดังสวมชุดแต่งงานแล้วหลังคบแฟนหนุ่ม ยี่สิบ ปี เป็นอีกหนึ่งภาพที่สร้างความฮือฮาสุดๆสำหรับแอนทองประสมกับภาพที่เธอนั้นได้สวมใส่ชุดแต่งงานสีขาว งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับลุ้นกันตัวโก่งหวังว่าแอนจะมีข่าวดี แต่ดูไปดูมามันเอ๊ะ เพราะนี่เป็นเพียงการถ่ายแบบนิตยสารเท่านั้น โดยแอนเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนได้นิยามคำนี้เอาไว้ว่า นางเอกสาวที่มีจิตใจดี มีความงดงามสง่า หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยกันมากมายเลยค่ะสำหรับเรื่องความรักของแอนในตอนนี้ เธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับเอทินพัฒน์ตอนนี้ทั้งคู่คบกันมาร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว โดยแอนได้เปิดใจถึงเหตุผลที่ไม่แต่งงานว่าก็คือคุยกันแล้วแหละว่าเราก็คบกันไปแบบนี้ก็ได้ เป็นห่วงเป็นใยกันไป ดูแลกันไป แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนในครอบครัว เราแบบจะเลิกกันด้วยเหตุผลอะไรอะ คือมันเกินเพื่อนไปแล้ว มันเหมือนคนที่อยู่ด้วยกันไปแล้ว ใช้ชีวิตด้วยกัน อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ถ้าเขาไม่ได้นอกใจเรา เราก็จะไม่ไปไหนแล้วค่ะ แต่ถ้าเขานอกใจก็อีกเรื่องนึงนะ